ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนานาครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ ก็ผมอยู่ต่างจังหวัดครับก็จะมาดูนะครับนี่คือ นะครับ อุปกรณ์ดักปลานะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ชาวบ้านแถวๆนี้เขาใช้ดักปลานะครับก็ กับผมก็ได้มีไว้นะครับประจำบ้านแต่ก็ไม่ค่อยได้ดักเท่าไหร่ครับก็ขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับ ก็เป็นชุดดักปลานะครับถ้าเกิดว่า ต่างจังหวัดกรุงเทพก็น่าจะเป็น เป็นไซดักปลาหรือเปล่าครับแต่ว่าทางภาคใต้เนี่ยเขาเรียกว่า ชุดดักปลาหรือหยุดดักปลานั่นเองนะครับก็จะใช้นะครับโครงเหล็กนะครับขึ้นรูปเป็นตู้สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็ใช้ตะข่ายนะครับขึงเข้าไปนะครับ ก็ทำช่องทางเข้านะครับ ก็นี่หนึ่งช่องนะครับก็ใช้ตะข่ายนะครับ ก็นู่นอีกหนึ่งช่องฝั่งนู้นนะครับ ก็นี่คือภาพด้านข้างครับผมของ ปากทางเข้าทั้งสองนะครับ เห็นไหมฮะปากทางเข้าทั้งสองนะครับก็จะทำเป็นรูปกรวยปากทางเข้าไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาลองนะครับ ดักปลาดูนะครับตาม นี่ครับร่องน้ำร่องในสวนนะครับภายในสวนนั่นเองนะครับสวนที่อยู่ เดี๋ยวลองดูว่านะครับ ชุดดักปลาหรือหยุดดักปลาของทางภาคใต้เขาเนี่ยที่เขาใช้ดักนะครับ ดักปลาดัก ดักเต่านะครับดักสัตว์น้ำนะครับ ของน้ำจืดเนี่ยว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับก็ไม่ได้ใช้เหยื่อนะครับก็เดี๋ยว ก็ไปลองดักกันเลยครับเดี๋ยวไปหาที่ดักก่อนครับโอเคครับก็ตรงนี้ผมอยู่ที่หมายนะครับผมก็ได้ใช้มีดพลานะครับทำเป็น ได้จัดการเป็นช่องวัชพืชออกไปนะครับก็จะเป็นช่องน้ำนะครับพอดีกับตัว ตัว ชุดดักปลานะครับ ผมก็จะนะครับ ดูปากทางเข้านะครับคิดว่าปลาจะเข้าด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็ผมก็จะหย่อนลงไป ในน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ หย่อนลงไป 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 หย่อนลงไปครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวหย่อนลงไป โอเคน่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวอีกนิดนึง อืม คงประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เห็นไหมฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะหา อะไรนะครับทำเป็นซุ้มปิดไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผม เอา เอาหญ้านี้กัน โอเค เราใช้หญ้านี้นะครับ ไปปิดปิดไว้หน่อยนะครับ ให้ปลามันเข้ามาอยู่ ก็ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะพรุ่งนี้ว่าจะได้สักกี่ตัว โอเคครับยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับยังเหลืออีกอันหนึ่ง ครับเดี๋ยวไปหาหมายต่อครับ โอเค ไปครับครับตอนนี้ผมก็ได้ หาอีกหมายนะครับผม ก็ ตรงท้ายสวนครับนู่น ตรงต้นสวนนะครับ ก็นี่ถึงท้ายสวนนะครับนี่ ก็นี่ครับหมายผม ทำ อ่าเป็นช่องไว้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำลึกหน่อยถ้าเกิดเราหย่อนไปเหมือนตะกี้เนี่ยจมเลยนะครับผมก็เลยใช้นะครับทางมะพร้าวนะครับแล้วก็ดึงไปกับเชือกนะครับเพื่อพยุงตัว ตัวชุดตัวดักปลาไว้นะครับ ผมก็จะใส่ลงไปในร่องนะครับ ใส่ลงไป นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะ ก็จะ ขายตรงไว้นะครับแล้วก็ผมก็จะ ขออนุญาตนะ พอดีไม่มีคนจับกล้องนะฮะโอเคบักครับ ดึงไปครับ ดึงขึ้นมาหน่อยเอ้ย นี่ โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหมฮะ ได้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะใช้นะครับ ทางมะพร้าวแห้งนะครับปิดปิดไว้นะครับทำเป็นซุ้มนะฮะทำเป็นซุ้ม ให้ปลามาอยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับอุปกรณ์ดักปลาชนิดนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะทิ้งไว้นะครับบางบางคนก็ใส่เหยื่อนะครับบางคนก็ไม่ได้ใส่ครับก็ทิ้งไว้เลยนะครับสาม สามคืนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูนะครับก็แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้คืนเดียวดูนะครับไม่แน่ใจว่าปลาจะทันเข้าหรือเปล่านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็กับดักได้ถูกวางเรียบร้อยแล้วครับก็ จุดที่สอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็มา ลุ้นกันนะฮะว่า ปลาจะ เข้าอุปกรณ์ดักปลาชนิดนี้หรือเปล่าครับผม โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับสวัสดีครับก็ผมกำลังเดินไปหาหมายนะครับเพื่อจะไป กู้นะครับ รอบดักปลาหรือไซดักปลาหรือที่บ้านที่นี่เขาเรียกว่าชุดดักปลาหรือหยุดดักปลาครับของภาษาที่นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับจริงๆมันก็ต้องทิ้งไว้สักอีกสองคืนนะครับแต่ว่าผมต้องเดินทางกลับ นะครับ ไปกรุงเทพแล้วนะครับ ก็เรามาลองดูกันเลยนะครับ โอเคก็อนุญาตยกโอ้โห ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งครับ นี่ไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งนะครับขอวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ ได้มีหอย มีหอยกี่ตัวเองครับเพราะว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้ใส่เหยื่อครับเพราะว่าจริงๆแล้วระยะ ในการวางรอบระยะสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าต้องใส่เหยื่อก็เมื่อวานก็ไม่ได้หาเหยื่อใส่นะครับแต่ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ดูว่านี่คือวิถีชาวบ้านครับวิธีหาปลาของชาวบ้านแล้วก็อีกอันนึงก็ไม่ได้เช็คด้วยนะครับว่า อุปกรณ์ดักปลาอันนี้นะครับมันเป็นตะข่ายครับมัน เก่าแล้วด้วยครับมันอาจจะมีรูก็ได้ถึงอาจจะปลาเข้าแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้เช็ครายละเอียดว่า มันมีขาดหรือมีรูอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อาจจะปลาเข้าแล้วก็ปลาก็สามารถ เล็ดลอดออกไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินไปที่หมายก่อนนะครับ โอเคครับใกล้ถึงแล้วครับ นี่อันหนึ่งครับเมื่อวานวางไว้สองอันนี่อันหนึ่งนะครับ โอ้อันนี้ก็ เอ่อที่ปักไว้มันจมลงไปนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน เออที่ปักขึ้นมาก่อนครับ ที่ขอยกนะครับมันจมลงไปนะไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเนี่ยจมลงไปเยอะเลย โอ้ได้ปลากระดี่ครับแค่นี้เอง ขอเอาไปดูหน่อยฮะ ผมนึกว่าจะเข้าไอช่อนสักตัว นะครับ นี่ครับก็ได้ปลากระดี่ ไหน ปลากระดี่กี่ตัวเนี่ย สามตัว นะครับได้ปลากระดี่แค่สามตัวก็ไม่ได้ใส่เหยื่ออะไรไว้ครับนั่นเป็นปลากระดี่เก่า เน่าไปแล้วด้วย ครับก็ ผลงานได้แค่นี้ครับ ก็ เอาเราอาจจะทิ้งเวลานะครับของ ชุดดักปลาตัวนี้น้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ ยังไม่แห้วนะครับผมนับแต้มนะครับก็ได้สามแต้มนะครับก็นี่ผมจะถ่ายให้ถ่ายดูนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเอาไปทำได้ครับเวลาที่เจอน้ำลึกๆเราก็ทำตู้ให้มันสูงๆหน่อยนะครับ เราก็ไปวางตาม หนองตามบึงนะครับตามคูน้ำนะครับมันก็เข้านะครับดีเหมือนกันแบบนี้นะครับ ผมเก็บกู้มาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ก็ได้ไป ปลากระดี่ไปสามแต้มนะครับ ก็นะครับถ้าเกิดว่าทิ้งไว้อีกสักสองคืนนะครับก็ปลากระดี่พวกนั้นนะครับที่ลูกปลากระดี่เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ใน ในอุปกรณ์ดักปลานะพวกนี้นะครับ ก็ปลาล่าเหยื่อถ้าเกิดเห็นนะครับมันก็จะเข้าไป ล่าปลากระดี่นะครับเพราะปลากระดี่ครับมันก็จะเริ่มโชว์ตัวมาเพราะในตู้นะครับไม่มี อะไรพรางตัวนะครับก็ประมาณนั้นนะครับปลาก็จะปลาช่อนนะครับปลาล่าเหยื่อก็จะเข้าไปติดกับกับดักอันนี้นะครับถึงบอกว่าเราก็ต้องทิ้งเวลาไปสักอีกสักสองคืนนะครับมันกำลังสวยนะครับแต่นี่ได้คืนเดียวนะครับแต่ก็ยังผมก็รอดแห้วมานะครับก็ ให้ชมกันเฉยๆนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่ กรุณารับชมครับผมสวัสดีครับ